ฮ้อนสิดีเลยกินไก่ฮ้อนสิไข่ละกินอึ่งครับเอาปวดแข้งปวดขาอยู่บ่เซาครับบาดนี้ เอาพาแม่ยังอันจังสี TFC <laughs> เอาพามาเบิ่งครับ สุดคันเกียร์ครับ คันเกียร์ออโต้ครับ คันเกียร์ออโต้ของมิตซูปาเจโร่ครับ10 กว่าปีครับอายุเพิ่นก็ได้ เอา นี่ครับนี่ เมื่อวานนี่ก็6 ล้อเมื่อวานเมื่อก่อน6 ล้อเพครับนี่ เมื่อนี่ นี่ครับ มันเป็นสายเข้าเกียร์ครับแต่ว่า มันสิมีบูทตัวหนึ่งครับ มีบูทตัวหนึ่งอยู่ในนี้ล็อกไปบ่ให้มันหลุดครับนี่ โอ้ เขาเฮ็ดง่ายอีดีครับ <laughs> บ่มีปิ่นล็อกปิ่นแลกแล้วก็เป็นบูทลูกยางนิ่มๆครับนี่ แตกครับนี่ แตกแล้วเฮ็ดให้สายหลุด บ่ให้สายบ่อยู่ในหันครับเป็นนิ่มๆครับเป็นอันนี้บ่เป็นตะทนดอกแต่ว่าก็ถือว่านิ่มอยู่แต่ว่าหัดแตก เห็นครับอายุการใช้งานครับ เอา ลื้อแล้วล่ะ หวยเอาออกเบิดแล้วครับนี่ มือพิงเงินแนวอัน <laughs> แนวอันครอบมือเบรกมือเบิกมือนี้ครับ สิเป็นน็อตอยู่ในกล่อง ไว้ของนะครับสิมีน็อต2ตัวอยู่นี่ เฮาก็ขันเปิดกล่องไว้ของก่อนแล้วก็ใส่ บล็อกเบอร์10ครับขันออก ด้านหน้า เพิ่นก็สิมีปิ่นครับมีกิบล็อกแบบนี้ มีกิบล็อกแบบนี้ครับนี่ เอาเห็นบ่ นี่ครับมีกิบล็อก2อัน2หัวส้น ดึงขึ้นมาเลยครับดึงขึ้นมาแห้งๆเลย ตัวนี่ก็สิเป็นบารับมีบารับครับนี่ นี่ครับตัวที่อยู่คันเกียร์ครับตัวนี้ สิมีบารับ ตัวนี้สิมาใส่กับบารับตัวนี้เอา แล้วก็ถอดออกครับนี่ ถอดออกแล้วสิมีน็อต2ตัวครับนี่น็อต2ตัวอีกอยู่นี้ น็อต2ตัวอยู่ในซองนี้นี่อยู่ในซองนี้ ในซองนี้แต่ว่ามันอยู่ผิดนะครับอยู่หลังคันเกียร์มีน็อต2ตัวขันออก ขันออกครับบานนี้ มันสิมีกิบครับมีกิบล็อกอีก นี่ครับกิบตัวนี้สีล็อกอยู่นี้ สีล็อกอยู่ด้านข้างอยู่คอนโซลก่อนที่มาถือเหล็กที่มีคอนโซลแล้วก็ มีกิบนี่เสียบเข้าไปครับแต่ว่ากิบนี่ครับ เอาเป็นความรู้ครับมีสาระได้บาทนี้ ปกติคันมัน ถ้าตอนเขาประกอบมากับรถใหม่ๆมันสิเป็นลักษณะนี้ครับนี่ อ๋อเห็นบ่ FC นี่มันสิเต็มๆนะครับมันสิเต็มๆหนามันสิเต็มๆจังซี่ เวลาเฮาอ่อนสิม้างครับ เฮาใส่ไขควงแสกเอียงก็ได้ ซุกให้มันลุบเข้าไปครับ เอาเฮ็ดอยู่เฮ็ดมือเดียวบาดนี้บ่เห็นครับ เอาเบิ่งเอา เดี๋ยวเด้อครับเด้อ <laughs> บ่เห็นเป็นมืดๆ โอ้ยเดี๋ยวบ่เห็น มืดบ่ อ๋อยังมืดอยู่ครับนี่เดี๋ยว บ่ได้ โอ้ คลิปนี้มัน บ่แพงหรอกครับแต่ว่าอันยานมันหายากครับแต่ว่าเขาต้องมีขายครับนี่ มันมีอันนี้เห็นบ่ครับอยู่กลางๆ อยู่กลางๆเอาคือบ่โฟกัสละกล้องกันเลย ก่อนสิรื้อครับเฮาบ่ต้องไปกิ้มแผ่น ด้านข้างครับแค่ ซุกให้มันลุบเข้าไปครับนี่ให้มันลุบเข้าไปครับนี่ให้มันลุบเข้าไปสิ ทางในมันสิออกได้มันก็สิยุ่มเขาได้อัตโนมัติครับมันสิยุ่มเขาครับนี่ ด้านในก็สิยุ่มเขาโอ้บ่เห็นหูใช่ปะ กล้องเนี่ยมันขี้ลายใช่เนาะ เอา นี่ครับมันสิ ยุ่มเขาคันมันลุบเข้าไปจังซี่ ถ้ามันอยู่เขาคันมันลุบมันอยู่ข้างนอกจังซี่ครับมันสิแน่นครับนี่ เพราะว่ามันสิเป็นบาร์อยู่กลางนี่ครับมันสิแน่น บ่เห็นให้ดึงออกได้ครับ เอาความรู้เด้อครับนี่ให้ซุกเข้าไป บ่แม่นว่าสิเอามาขิ้นแผ่นแปะๆไงเด่นออกมาครับบ่ได้ครับขาดครับ อันนี้ สาเหตุที่รู้ก็คือข้างนึงมันขาดแล้วครับนี่ <laughs> ข้างนึง เอาไขควงไปซุนค่อยแตะแปะโหลดแตกหมุนอุยปุยครับเอาเฮาก็เลย เพียไผมีอัน รถมิตซูรถอิหยังครับมันสิรถอิหยังก็สร้างครับมันเป็นจิ๊บคล้ายๆกันแหละครับ เป็นจิ๊บกัน นี่ซิเลน้อยออกครับเอาก็สิทายให้ แบบ จังไดล่ะ ความรู้ครับความรู้แต่ว่า YouTube เพิ่นก็มาแล้วครับมันมาพอกับเจ้าของครับก็ ถ่ายทอด สู่เบิ่งครับ นี่ครับคือบูทมัน บูทเหลือส่ำนี้ละ <laughs> แล้วมันพงไปใส่ในบูทตัวนี้นี่ บูทตัวอยู่นี่ครับอยู่ขั้นเกียร์ เอา บ่เห็นเนาะโอ้ยคือมืดแต่ว่าเอา เห็นบ่ FC มันอยู่ด้านมืดเอา หันละครับบูทตัวนี้ครับตัวแกนนี่แหละมันตกออกนี่ครับนี่ ปกติ มันจะอยู่ในพีครับโอ้เดี๋ยว เอา นี่ครับปกติมันสิ เข้ามาอยู่ในนี้ เอาปกติมันสิอยู่ซี่ครับ มีบูทอยู่กลางครับตัวนี้มันสิตกอยู่นี่เอา มันก็เลยเข้าเกียร์ เข้าเกียร์มันก็เลยบ่ได้ครับมันก็เลยไปเป็นมิตรขั้นเกียร์ไปครับแต่ว่าระบบเกียร์อยู่ในเฟียงเกียร์สิบ่ติงครับ เอาเป็นปาเจโร่รุ่นนี้นะครับนะ จาก 2,000 เท่าใดละ <laughs> สองเกียร์แล้วครับนี่ โอ้ยเอา เบิ่งยังยากครับเบิ่งยังยาก วันนี้เฮาก็ลื้อออกครับ ลื้อออกที่ความเฮาอ่อน บ่เป็น บ่เคยลื้อครับ มีซาซางก็เคยมีมาอยู่ครับแต่ว่าบ่เคยลื้อครับ นี่แล้วล่ะครับแผ่นกันฝุ่น ใน YouTube เพิ่นก็บอกอยู่ระวังเด้อระวังเด้อว่าซั่น <laughs> เอามือไปว่าสิแงะ <laughs> บ่แม่นว่าติดฝุ่นเด้อเอามือว่าสิแงะอัน สิแงะออกว่าซั่นมันเป็นพลาสติกคือสิ บ่แข็งดอกตี้ซั่นดอก แงะออกหักเข้าหล่อ <laughs> โอ้ยหามือไอ้ซั่นดอก เอ๊ะแต่ว่ามันหักไปก็มีดิครับนี่มันไปใส่เนาะส่วนหนึ่งนี่เนาะ เอาเดียวแต่ส่วนทั้งนี้เอาเกาะให้เบิ่งแต่ซ้ำนี้แหล้วครับนี่ โอ้ ตายห่าเลย เอานี่แหละครับแนวตัวที่สิได้ซื้อครับ มีหนึ่งนี่ครับมีหนึ่งมีสองอันนี้ โอ้กิบอีกเกินครับ ผมก็ซื้อกิบไปซื้อเป็นตัวอย่างครับอยู่ไสล่ะ โอ้นี่กิบ ไปซื้อมี3ชิ้นครับ ซื้อมาก็จะมาประกอบคือเก่าครับ โอ้ยว่าสิได้ไปถ่าย งานถอยรถ10ล้อกับ รถแมคโครเฮ็ดงานก็บ่ได้ไปถ่ายเบิ่งละ FC เอา เบิ่งอันนี้ละท่าซะก่อน <laughs> ฮ้อนสิดีละกินไก่ฮ้อนสิไข่ละกินอึ่งครับ รถดีๆครับรถบ่ได้เลียนไปซ้ายมาใส่ งานการก็บ่ได้เฮ็ดงานหนักนำหมู่ ขี่บูซื่อๆก็ยังพี่ยังห่างครับอายุเพิ่นหลายครับ เอาอายุเพิ่นหลายขึ้น เอา หาถุงมาใส่อัน อะไรไปไว้ถ้าซื้อก่อนครับบัดนี้ นี่ครับแนวสิได้ซื้อก็เลย มีเท่านี้ละ อย่าจักสิถูกสิแพง จังว่าของพอปานนี้ แพงอยู่บ่วันนี้ล่ะ <laughs> อาจสิแพงครับมันเป็นของเกียร์ออโต้ครับ ก็บ่เคยพ้อบ่เคยเห็นครับบ่เคยซื้อ เอา เราก็สิเก็บไปให้ ร้าน ศูนย์เพิ่นเบิ่งครับ เพิ่นสิขายให้บ่ สิโทรถามเบิ่งก่อนเดี๋ยวเที่ยมันแพง เที่ยมันแพงก็จักสิไปซื้อไสดอกวะ <laughs> มีแต่แนว เอาเก็บของก่อน พู้นน่ะ จักพระจักเงินครับ เต็มอากลากอยู่ เอาปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน โอ้ ล้างแล้วแล้วครับบัดนี้ เอา ประกอบก็บ่ยากครับ ซุบเข้าไปโลด ง่ายๆ มันยากแต่นำมาดม้างแหละครับ บ่เคยม้าง มาม้างแล้วก็บ่ยากแล้วครับบัดนี้ เอา เบิ่งเป็นวิทยาทานครับ เบิ่งใน YouTube เขาแล้วก็มาม้างเลย ก็ถือว่า YouTube เพิ่นมีความสำคัญครับในยุคนี้ เอา ปาเจโร่รุ่นนี้เด้อครับ ของเฮานี่จัก 2000 เท่าใด คือสิ 2,000 ต่ำเติบอยู่ดอก 2,000 บ่ 11 กับ 12 นี่ล่ะ <laughs> เอา รถเปลี่ยนยางแล้ว ประมาณ ที่ซื้อมาครับ ประมาณสี่ชุดครับ เปลี่ยนยาง บ่ได้ดาวน์จักบาทครับ แต่ว่าใช้งวดเดือนละ 17,000 ครับ 84 เดือนครับ วิดแต่โดนแล้วล่ะ หลายปีแล้ว จนตกรุ่นแล้วครับ เอา อยู่ดีมีแฮงครับ เงินแสนอย่าได้ขาดบาท เงินล้านอย่าได้ขาดกระเป๋า อยู่ดีมีแฮง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยสู่คนครับบัดนี้ เอา สิไปซื้ออะไหล่ก่อนครับบัดนี้ สำบายดีครับผม